สวัสดีครับ ผมนายณัฐภูมิเกษรเกิด ตำแหน่งผู้จัดการศูนย์เพื่อนใจ TO BE NUMBER ONE ศูนย์ฝึกบ้านบึงรุ่นที่ สิบสอง
สวัสดีครับ ผมนายเจมอนเลอร์ครับ เป็นประธานชมรม TO BE NUMBER ONE ศูนย์ฝึกบ้านบึงรุ่นที่ สิบสาม
ก่อนหน้านี้ตอนนั้นที่ผมยังเด็กครับ ผมโตมาด้วยครอบครัวที่ดีครับ มีพ่อและแม่และทุกคนคอยเอาใจใส่คอยสอนทุกเรื่อง เรื่องการคบเพื่อนก็ส่วนใหญ่ผมจะคบเป็นเพื่อนแถวบ้านครับ เป็นเพื่อนที่พ่อแม่รู้จักกัน เลยจะไม่อยู่ห่างไกลจากสายตาผู้ใหญ่มากครับ จนวันหนึ่งผมเรียนจบชั้นป .หก ครับ แม่อยากให้ผมได้ไปเรียนที่ที่ดีๆแบบเพื่อนบ้างครับ จึงได้ให้ผมไปเรียนที่ที่มันไกลบ้านมากขึ้น จึงทำให้เหมือนผมได้ไปเจอสังคมใหม่ๆ ได้เจอเพื่อนใหม่ๆ เหมือนอยากรู้อยากลองอะไรใหม่ๆครับ จึงได้ลองเสพยา เสพติดสูบบุหรี่เที่ยวกลางคืน ซึ่งทำให้เกรดตอนม .หนึ่ง ตอนนั้นผมออกมาแย่มากครับทำให้แม่ผมเสียใจอย่างมาก แต่แม่ก็พยายามทำให้ผมเรียนต่อครับ หวังจะให้ผมเรียนต่อให้จบ แต่ว่าพอขึ้นม .สอง ผมกลับทำตัวพฤติกรรมแย่ๆทำตัวเดิมๆ มีปัญหาเที่ยวกลางคืน ทะเลาะวิวาทกับเพื่อนกลุ่มเดิมๆ เป็นประจำครับ จนทำให้แม่ผมในช่วงนั้นตัดสินใจว่าจะให้ผมเรียนต่อหรือว่าลาออก ใช่ครับ ตอนนั้นผมเลือกที่จะลาออกครับผมเพราะผมว่าคิดว่าการเรียนจะไม่มีผลอะไรกับชีวิตผมขนาดนั้นครับ จากนั้นผมได้ตัดสินใจไม่กลับบ้านเลยครับ ใช้ชีวิตอยู่กับเพื่อนจึงเป็นสาเหตุทำให้ผมได้เข้ามาอยู่ในที่ที่นี้ครับ
ตอนเด็กๆ ผมไม่มีเพื่อนวัยเดียวกันเลย ผมมีแต่รุ่นพี่แถวบ้าน ที่ชอบกินน้ำกระท่อม สูบกัญชา ผมเห็นภาพเหล่านั้นตั้งแต่ผมยังเด็กจนผมขึ้นม .หนึ่ง ตอนผมเริ่มเรียนม .หนึ่ง ผมเลือกคบเพื่อนที่ชอบทำตัวมีปัญหา ผมเริ่มเกเร ดูดบุหรี่ สูบกัญชา กินน้ำกระท่อม แล้วผมไม่เข้าเรียนจนผมโดนเชิญออกจากโรงเรียน พอผมออกมาผมก็เริ่มออกเที่ยวตอนคืนไปกินน้ำกระท่อม สูบกัญชาที่บ้านเพื่อนเป็นประจำ และกลุ่มเพื่อนที่ผมคบก็เป็นประเภทที่ชอบนั่งกันเป็นกลุ่มครับ ในช่วงตอนคืน กินน้ำกระท่อม สูบกัญชา แล้วก็มีเรื่องทะเลาะวิวาทกับกลุ่มอื่นเป็นประจำอะไรพวกนี้ครับ และที่ผมเลือกทำตัวแบบนี้ เพราะผมอยากให้เพื่อนยอมรับในตัวผมว่าผมเจ๋ง จนผมโดนคดีพยายามฆ่ามาพร้อมกับเพื่อนแปดคน ศาลสั่งให้ฝึกอบรมที่ศูนย์ฝึกที่กรุงเทพครับ แต่ผมได้ย้ายมาที่ศูนย์ฝึกบ้านบึง
ตอนนั้นผมได้ย้ายตัวมาที่ศูนย์ฝึกบ้านบึงเป็นครั้งแรกครับ ได้มีการคัดตัวเพื่อหาเยาวชนเข้าร่วมการแข่งขันในระดับภาคครับ ผมเห็นจึงเกิดความสนใจและด้วยความอยากรู้ว่า ชมรม TO BE NUMBER ONE คืออะไรผมจึงได้ลองไปสมัครและคัดตัวดูครับทำให้ผมได้เข้าร่วมกิจกรรม TO BE NUMBER ONE ของศูนย์ฝึกบ้านบึงและทำให้ผมได้เข้าร่วมการแข่งขันในระดับภาคและระดับประเทศครับ
ตอนแรกผมไม่รู้อะไรเกี่ยวชมรม TO BE NUMBER ONE เลยจนมีวันหนึ่งที่ศูนย์ฝึกเขามีคัดแกนนำ TO BE NUMBER ONE เพื่อที่จะออกไปแข่งในระดับภาคและระดับประเทศที่กรุงเทพ ตอนนั้นที่ผมมาคัดเพราะผมอยากออกไปข้างนอกศูนย์ฝึกเฉยๆแต่พอผมลองอยู่ไปเรื่อยๆผมก็รู้สึกว่ามันมีอะไรที่ดีกว่านั้นที่ทำให้ผมได้เปลี่ยนแปลงตัวเองคือออกไปพูดเล่าประสบการณ์ให้น้องๆนักเรียนได้ฟังว่าทำไมถึงเราได้เข้ามาอยู่ในนี้แล้วก็ออกไปพูดถึงเรื่องเกี่ยวกับยาเสพติดเพื่อให้น้องๆไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติด
ตอนนี้ทำให้ผมมีความคิดที่กลับไปศึกษาต่อในระดับชั้นปวสที่วิทยาลัยเทคโนโลยีช่างอุตสาหกรรมกรุงเทพครับซึ่งจะเปิดเรียนในกลางเดือนพฤษภาคมนี้ครับ
ตอนนี้ผมก็สอบติดมหาลัยราชภัฏพระนครสาขาวิชาการออกแบบรอเริ่มเรียนวันที่ยี่สิบสามมิถุนายนนี้ครับ
ก็อยากจะฝากถึงเพื่อนๆที่คิดจะใช้ยาเสพติดหรือว่าเพื่อนๆที่กำลังใช้ยาเสพติดอยู่ในตอนนี้นะครับอยากให้เพื่อนๆลองปรับความคิดดูใหม่อีกทีครับเพราะว่าเราอาจจะสนุกอยู่ในช่วงเวลาหนึ่งแต่เมื่อหมดเวลาเหล่านั้นแล้วเวลาเหล่านั้นสิ้นสุดลงแล้วหลังจากนั้นเราก็ต้องก้าวผ่านสิ่งเหล่านั้นด้วยตัวเองครับ
และผมก็อยากฝากบอกเพื่อนๆน้องๆที่กำลังลองยาเสพติดอยู่นะครับผมอยากบอกว่าอย่าไปลองเลยครับ มันเสียอนาคตครับเสียเวลา เอาเวลาไปทำอย่างอื่นดีกว่าครับคิดถึงอนาคตคิดถึงพ่อแม่ไว้เยอะครับ ขอบคุณครับ